Don't know if I'm ready to step on you. Trying to remember the way you look. Spinning to the left, spinning to the right. Making me so happy to feel so right.
กราบสวัสดีชาว ROV ทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iPad Florentino ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับผม อยู่กับผมชนคนเดิมนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วมั้งครับผม ก็ลืมกันเลี่ยงครับ คลิปนี้ก็ Florentino Offlane นะครับผม เกมนี้เหมือนเราจะชนกับซานิสนะครับ เพราะว่าเขาเอา เอส ซี คิว มานะ ระเบิด ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์หรือสามไลค์นะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปมากเลยนะครับผม ก็เรามาดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ เนื่องจากห่างหายไปนานไม่ได้เล่น ห้า วัน ผมจะรำได้ไหมนะครับ เกมนี้ เกมนี้ถ้าผมรำเออเออยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม พอดีอื่นๆครับ ตอนนี้ ดูเหมือนซานี้เขาจะเปรี้ยวนะครับผม จังหวะนี้ไปแล้วครับ ปาดอกเข้าหัว อ้าว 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 ยังไงครับ ระเบิดผมยังมีฮิวนะครับผม หัวแตก เฮดช็อต ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ สงสัยจะแย่งเลนกันนะ อ้อยเขาน่าจะมากับอาญานะครับผม คิดว่านะ ตอนนี้มันก็เลยไม่ได้ป่านะครับ วันนี้เราก็รีบเคลียร์นะครับผม เคลียร์แล้วเราก็กลับบ้านนะ รีเลือด เหมือนมวยกันลงมานะ ดูจาก minimap แบบๆนั่นไง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นฮะนั่นแน่แน่มีฟิก ฟิกอะกูก็ฟิกเข้าหัวนะครับผม เฮ้ยอาญามันเกาะ เออใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เมื่อกี้ถ้าอาญามันไม่ขึ้นหัวเนี่ยมันน่าจะตายนะครับมวยอะ เสียดายว่ะฮัลโหล คลิปนี้ผมจะออกดาบแดงชิ้นที่สามนะครับ สามหรือสี่วะเฮ้ย ตอนนี้ มันหายตัวว่ะ มีวอล์กเหรออืมอืมตีธรรมดาลัดช็อตครับผมฮัลโหล ยังไง ชิ้นแรกเราจะออกอ่ารองเท้ากัน ซี ซี นะครับ แล้วก็ ชิ้นที่สองเราจะออก cooldown เล็กนะเขาเรียกอะไรวะแพลตินัมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออช่างมันเถอะครับ แล้วก็ผมจะออกแหวน cooldown เล็กมานะ คลิปนี้ผมใส่ rune cooldown นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่า rune อะไรก็ดู ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผม แล้วก็พอเราได้แหวนปุ๊บ ผมจะออกดาบแดงเลยนะครับผม ผมจะไม่ขึ้นตัดเลือดก่อนนะ ผมจะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับ เน้นแรงครับผมเกมนี้ ไม่ได้เล่น สี่ห้า วันเอาซะหน่อยครับผม ฮัลโหล ตอนนี้มันหายไปไหนฮันแน่ ulti เข้าหัวครับผมปาดอกเข้าหัวไปอีกทีนึง ขาป้อมครับผม headshot จุกู หายครับ ซานิส offlane นี่มันจะเกิดยากนะครับผม เฮ้ย มาไงอ้อย ฮัลโหล มาดิครับ ฮัลโหล ก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยจะแตกฟิก เฮ้ย โอเค เพื่อนเรามานะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่มาเนี่ยมันน่าจะโหนมา เก็บเราได้นะ แต่พอดียากนิดนึงครับ มันรู้จักฟอร์เรนระดับจักรยานน้อยไปแล้วครับผม ฮัลโหล มาแบบนี้อย่าดูถูกผมสิครับ ขอร้อง นี่มันดูถูกผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ว่าไงซานิส อ้าวอ้าวอยู่ในพุ่ม อ้าวอ้าวยังไง อ้าว headshot ไปอีกตัวนะครับผม ฮัลโหล ซานิสรู้สึกว่าจะโดนเราตบ เละเลยนะครับผม เราได้เงินจากซานิสล้วนๆ เฮ้ยเฮ้ยอ้อยใจเย็น แล้วปั๊บปั๊บปั๊บป้า flicker โยกครับผม ฮัลโหล ผมเมื่อกี้ถ้าผมไม่ flick นี่มันน่าจะกระโดดใส่หัวผมเลยนะ แล้วเพื่อนเราลงมาเติมแล้วนะครับ เราต้องไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เรารีเลือดจาก ยังไง อ่า ติดอย่างนี้ เรียบร้อยครับ ฮัลโหล เฮ้ย มันรอดได้ไงวะน่ะ ชิบหายละ โอ้โห มันมีอาญาเนี่ยแม่งอันตรายเงี้ย แม่งเหนียว ตายยากชิบหาย ธรรมดาก็น่ารำคาญอยู่แล้ว แม่งโหนไปโหนมาตามก็ยาก ยังมีอาญากันอีก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เราได้ดาบแดงมาแล้วนะครับ ก็ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นกันเวทนะครับผม ต่อจากดาบแดงนะ เหมือนลาวิวจะเนียนข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนียนอะเราอะ ชิงคีปครับผม ไปแล้ว แล้วอันติกลับหลังคีปหายครับ แล้วชิงกลับไป ฮัลโหลลำ หนึ่งสองสาม ฮัลโหล headshot กูปา เอ้ย กู ulti กลับหลังทำไมวะนะ โอ้ เกม bug ครับผม จี เอ็ม แก้หน่อยครับ ฮีโร่อยู่ข้างหน้า ulti กลับหลังครับผม ฮัลโหล เอ้ย เอ้ย กูขอโทษอ้อย เอ้ย โอ้ ตายเลย แม่เกาแรงชิบหาย อ้าวอ้าวหลงหลงพุ่มเนี่ย ไปไหนอะอ้าว ไปไหนครับผม flicker เข้าหัว เรียบร้อยครับผม headshot ครับผม จังหวะนี้ เขานึกว่าเขาจะรอดเหรอ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันบ้านก่อน ป้อมกลาง เฮ้ย ฮัลโหล กันกลางก่อน โอ้ ป้อมจะแตกแล้วครับผม บวกกันอย่างเดียวเลย เออ ข้างล่าง ข้างล่าง ซานิส อ้าว ซานิสอยู่ล่าง โดนอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ ยังไงครับผม ฮัลโหล จิ้งไปไปไหนครับ ulti เข้าหน้ามันกระโดดฟาดมา กูยังล้ำอยู่ครับผม ฮัลโหล headshot ไปครับ ซานิสนี่ไม่เกิดแล้วนะครับ โดนผมกดยับนะครับผม แต่ถ้าซานิสมันรวยกว่าเรา เราก็มีสิทธิ์นะครับ เราได้ทอยแล้ว ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นอ่าล็อกคิวนะครับผม การตายนะ การโดนเกานะครับ เวลามันเข้ามาเกา มัน ulti เราจะได้กดโล่ได้นะ การตายนะครับผม
เอาไว้ค่อยคิดก็
ยังไง อ้อยอยู่บน โอเค เราได้ล็อกคิวแล้วนะครับ เอาอ้อยก่อนดีกว่ามั้ง มันเกาะ มันขี่กันทั้งวันเลยว่ะไอ้สองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมดักนะ ดูที่จะมีคนหลงไหม เอ๊เงียบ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 เฮ้ย มันไปบนหมดแล้วว่ะ รอรอลาวิวอยู่ไหนวะ บนหนึ่งสองสามบนสี่นะครับผม บนสี่นะครับ แล้ว flicker ไปครับผม ulti ไม่ถึงชิปหายแล้วครับ เฮ้ย ไม่โดนไม่ถึงได้ไงวะ ulti อ่ะ โอ้ย โอเคครับผม ยังได้มานะครับ ulti ไม่ถึงได้ไงวะนะ โอ้ สภาพ สงสัยเกมจะ bug นะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับผม ตัดเลือดเนี่ยมันก็จะมาจากชิ้นแรกนะ
การใช้เวลา
กูดาวเล็กอะเกาะ อะไรแพลตินัมอะ แล้วเราก็จะขึ้นเป็น ดาบตัดเลือดนะครับผม คลิปนี้เราไม่ออกเจาะเกาะนะครับ ก็ ฟาร์มไปครับผม เก็บให้หมดครับผม คลิปเซิร์ฟอะ เลนเลยเนี่ยเอาให้หมดครับผม ตังยิ่งรวยยิ่งแรงครับผม จำไว้นะครับเล่นฟอร์เรน แต่ถ้ายิ่งจนก็ยิ่งกากนะครับ มันจะอ่อนนะครับผมฟอร์เรน มันค่อนข้างพึ่งเงินเยอะนะครับ พยายามอย่าจนกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผม ถ้าเราจนกว่าแล้วเราโดนลุมเนี่ย แป๊บเดียวเราหายเลยนะครับ เราสวนแทบไม่ได้เลยนะ อ้าวอ้าวมีคนหลงนะครับ อ้าวหลงอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม อ้าวเรียบร้อย หัวแตก headshot หายไปนะครับ โอเคครับ เราได้ดาบตัดเลือดมาแล้วนะ ยังไง ม้าผมไปแล้วนะครับผม ราชา สุดสาคร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเนียนนะเนียนนะอ้อยมาหลังครับผมฮัลโหล ไปไหนครับอันติกระแทกหน้าไปครับผม ไปไปแล้วปลาดอกโดนคีบคีบหายครับผมเก็บดอก แล้วยังตามอยู่ปลาดอกเข้าหัวอ้อยอ้อยหายไปนะครับ แล้วมวยยังอยู่ยังไง โอ้แล้วทำไมไม่เก็บดอกวะนะโอ้ จบแล้ว Florentino ไอฮัลโหล ถอยก่อนครับ เดี๋ยวเรารีก่อนนะ ดูจากทรงแล้วต้องกลับบ้านนะครับผม เราจบได้เราต้องรีบจบนะครับตอนนี้ ทีมเขานี่ ยังไม่เกิดกันนะ แต่ถ้าทีมเขาเกิดเนี่ยเขาอาจจะยิงฟรีเราได้นะครับผมแต่เขาไม่มีตัวยืนนะ แต่ทีมเรามีตัวค้ำอยู่นะครับ เพราะว่าเรา fighter สามตัวนะครับผม เอาก๊อตครับผมจังหวะนี้ ลามลามไป ยังไงลามไปครับมาฝึกกับ God Slayer ได้นะครับฝึกลำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันบวกกันแล้ว flicker ข้ามมาครับผม ulti กระแทกหน้าลาวิลไปแล้วไหลหายไปสองครับผมตามครับผมจังหวะนี้อาญา ยังไงโอ้โหมันโอ้โหมันหายตัวอีกแล้วเอ้ย ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เขาหายไปสองตัว เราน่าจะได้แล้วนะ จบได้นะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่างก่อนนะ ก็คลิปสอน Florentino ก็ถ้าใครอยากหัดเล่นก็สามารถไปดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับผม ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ แล้วก็คลิปการตั้งค่านะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับ คนอื่นเขาอาจจะ ลำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็แล้วแต่คนถนัดครับ พยายามตั้งค่าตามที่เราถนัดนะครับผมแต่ของผมนี่สามารถดูเป็นแนวทางได้นะ ถ้ามันตั้งค่าแล้วมันลำกากกว่าเดิมก็ตั้งแบบเดิมนะครับผมเอาที่ถนัดนะแล้วยังไงครับผมบวกกันอีกแล้วจังหวะนี้ยังไง อ้าวแล้วกูไปฟันป้อมชิบหายแล้ว เออ ก็โทษทีครับพอดีมือพี่มันลั่นครับผมฮัลโหลฟอร์เรนระดับจักรยานก็รับ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมเพราะว่า ตายน้อยสุดนะครับถ้าผมตายเยอะผมอาจจะไม่ได้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมันจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยนะครับ เพื่อทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊กกู้
Everything I do, baby, you know that it's.